โทรมาบอกว่าให้ทำให้ทำแล้วก็ให้โทรถามให้โทรถามกับลุงพลก่อนว่าลุงพลจะยอมให้ทำไหมพอดีโทรมาคุยแล้วลุงพลโอเค ก็เลยรอลุงพลมาชี้แนว
อืมอืม
เออชี้แนวแล้วก็อยากจะทำแบบไหนแบบไหน
แล้วเรา
แล้ววันนี้จะไปสั่งของมาค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
เซอร์ไพรส์มากเลย
ไม่ถ้าถ้าเราถ้าเราอย่างนี้นะพี่ตานะ
อ๋อคุณพอลลี่เป็นสะพานบุญ
คือเราเอามาแผ่นหนึ่ง
ค่ะหนูเป็นสะพานบุญหนูไม่ได้เป็นคนออกตังค์นะ
เอามาวาง เราต้องเอาแผ่นมาก่อน
ยอด
เอาแผ่นหนึ่งมาวางปุ๊บเราถึงจะรู้ว่าเราจะต้องขุดหลุมแบบ ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมาเชื่อมปูนต่อ
ไม่เราเรารู้อยู่ว่ามัน
ร้านเป็นคนรับ
คือ
วางแผ่นเท่าไหร่สองเมตรห้าสิบ
อ่าสองเมตรห้าสิบ
ลุงพลน่ะ
สามเมตร
เราก็
ครับ
เขาก็กังวลเขาก็
เผื่อให้มันข้างละห้าเซนเอา
ครับมันต้องเผื่ออยู่แล้ว
เกรงใจนะคะแต่พอลลี่อะ
เออ
เพราะว่า
เช็คแล้ว
แต่ถ้ามีถ้ามี
อะไรเพราะ
กับเอ่อ
ไมโครมากดลงกดลงสบายเลย
เอ่อผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะคะคือ
นะ
มันไม่มีมันเข้ายากแบบนี้
ท่านไม่ประสงค์ออกนามแล้วก็จะไม่
เขาอยาก
พื้นที่มันจำกัด
จะไม่เรียกร้องอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ คือช่วยด้วยใจจริงๆเอ่อลุงพลก็เกรงใจท่านอยู่แต่หนูก็บอกว่าเออไม่ต้องไม่เป็นไรหนูเป็นสะพานบุญหนูเช็คมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ถ้าท่านไม่อยากช่วยก็ขุดหลุมช่วย
โอเค ขอบคุณมาก เอฟ ซี ท่านนั้นนะครับ
ค่ะงบคือไม่อั้นนะคะ
ลุง อือหือ น่ารักจังเลย
น่ารักมากนะคะ
ส่วนที่ต้องทำเพิ่มก็ กล้องวงจรปิด
แล้วก็มีไฟ
ติดให้ตัวเดิม
ไฟไฟก็มันมีแสงสว่าง
จริงๆมันแค่หกตัวตอนนี้มันต้องติดเพิ่ม
อืม
ติดเพิ่มอีกประมาณ
ไฟไฟตามเสาเสาอะไรนะเสาเสารั้วด้วยก็ได้เนาะ
ประมาณ ห้าตัว
จะได้สว่าง
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเลย
จริงๆหกหกตัวที่มีมันก็มันก็ อันนี้อยู่
อืม
แต่ว่ามันก็ต้องเพิ่มมากขึ้นขึ้น
อืมอืม
ครับ
ใช่เพราะว่าพวกเราก็บางทีพวกเราคืนพวกเราก็ดูแลให้ไม่เต็มที่พวกเราก็นอน
ครับ แต่ผมฝากเลยเด้อถ้าเกิดว่ามีใครมาทำกิจกรรมอะไรที่ลานปู่ปาริจิต
อ๋อ คุยไปแล้วครับ
ถ้าสิ่งไหนที่
ไม่มีครับ
ไม่ว่าจะเป็นร่างทรงหรือทำพิธีอะไรที่ไม่ใช่เกี่ยวกับการกราบไหว้บูชา
อืม
ห้ามเด็ดขาด
ค่ะ
ถ้าเขาไม่เข้าใจเรียกผมได้ทุกได้ทุกเมื่อ
นี่นี่นี่พ่อฟื้น
จ้า
นะครับ
เนี่ยรับทราบแล้ว
เรียกผมได้ทุกเมื่อเพราะว่ากิจกรรมตรงนี้พื้นที่ มันยังอยู่ในอ่าชั้นศาลอยู่
จ้า
ศาลจะตัดสินเมื่อไหร่
จ้า
เพราะฉะนั้นก่อนก่อนที่ศาลจะตัดสินอำนาจเบ็ดเสร็จก็ยังอยู่ที่ผมเพราะว่า
ใช่
ผมเป็นเจ้าของพื้นที่ที่อาจารย์ท่านอนุเคราะห์ให้พื้นที่ผม
จ้า จ้าก็พูด
ค่ะ
เพราะว่าอะไรก็ต้อง เบ็ดเสร็จเบ็ดขาดก็อยู่ที่ผมแต่ถ้าเมื่อไหร่
อืม
นะครับศาลตัดสินว่า อ่าพื้นที่ตรงนี้ลุงพลให้เป็นอ่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสาธารณะเมื่อนั้น กิจกรรมพวกนี้จะเกิดขึ้น ต้องเคารพสถานที่ไม่ใช่คุณอยากมาทำอะไรก็ทำ
ใช่
นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ไม่อย่างนั้นเราก็จะเรียกเจ้าหน้าที่ นะครับ
อ่ะแล้วเมื่อคืนเมื่อที่ผ่านมามัน
ถ้าเป็นอ่า ไม่ว่าจะเป็นร่างทรงนะครับร่างทรงหรือทำพิธีกรรมอะไรก็ตามถ้าจุดธูปไหว้เราไม่ว่า นะครับทำได้บทสวดมีครับ
อ่า
แต่ถ้าคุณจะเอาสิ่งของมาทำกิจกรรมอะไรบางอย่างที่คุณมีความเชื่อ คุณอย่าเอาเรื่องพวกนั้นมาโยง กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อคุณเก็บไปทำที่บ้านคุณ
ค่ะ
นะครับ คุณอย่าเอาความเชื่อส่วนบุคคลมาทำในลานศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ นะครับ เป็นหูเป็นตากันด้วย
ครับผม
ถ้าถ้าปรามเขาไม่ได้ถ้าห้ามเขาไม่ได้บอกผม ถ้าเกิดว่าผมไม่อยู่
นี่
ผมไม่อยู่ผมไปธุระ เรียกเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ นะ สปตกตูมเขาพร้อมที่จะให้ความร่วมมือครับ
เรา พวกเราจะเป็นตัวแทนให้
ผมผมเห็นแล้วแหละผมเห็นแล้วที่ผ่านมาผมก็ได้ได้ข่าวอยู่ว่าผมว่าเป็นใครผมก็ผมมั่นใจว่าเป็นคนนั้นแน่นอนแล้วก็เป็นจริงๆนะครับ ให้เขาเอาความเชื่อส่วนบุคคลของเขา ไปทำในที่ส่วนบุคคลของเขา นะครับ อย่าให้เขามาทำใน ลานศักดิ์สิทธิ์ที่มันเป็น
อุ้ย
สาธารณประโยชน์ อนาคตข้างหน้ามันจะเป็นแลนด์มาร์คเป็นจุดเช็คอิน นะครับอันนี้ผมก็ยังมีความมั่นใจอย่างนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าให้เขาทำอะไรที่เป็นการลบหลู่
พวกเราก็มั่นใจแบบนั้น
หรือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่เขาทำ นะครับ เพราะทั้งนี้ทั้งนั้นเราพยายามใช้ ใช้อ่า ความสุภาพ นะ พูดจากับเขาดีๆถ้าเขาไม่ฟังเรา
โอ้โห เหลืองลง
ก็
เหลืองลงปิด
ปิดแม่ปิดแม่
ต้องเรียกเจ้าหน้าที่
ของใครอ่ะหนูไม่รู้
เพราะการกระทำดังกล่าวที่ผมดูแล้วมันเป็นการ
ปิดหน้าจอเลยปิดหน้าจอมันยังไง
อ่ามันเป็นพิธีกรรมทางความเชื่อ ซึ่งคุณจะพยายามมาทำโยงให้คนอื่นเขาไปเชื่อคุณนะผมผมไม่เชื่อ เข้าใจไหมครับ สิ่งที่ผมเห็นวันนั้นผมไม่เชื่อ ว่าคุณจะมีความสามารถขนาดนั้น นะครับถ้าคุณมีความเชื่อขนาดนั้นคุณไปเอาเลขหกตัวมาให้ผม ถ้าผมถูกหวยตามสิบล้านเมื่อไหร่ผมเชื่อคุณแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ
ครับขอบคุณลุงมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะลุง
ตอนนี้ลุงก็จะไป ให้พี่พลล่าพอลลี่คำนวณเนาะว่าจะ
เออ
ลุงจะทำอะไรคะลุงหมอ
อืมรั้วรั้ว
ลุงจะทำรั้วครับนู่นน่ะกำลังวัดอยู่นะครับ
เดินเลย
จะทำรั้วรอบบ้าน
ใช่ครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
วางแผนทำรั้ว แต่ไม่น่าจะมาได้ในวันนี้อาจจะพรุ่งนี้ อาจจะเป็นพรุ่งนี้ โอเคค่ะ
เก้าเก้าเมตรอันช่างตั้มวัดมาแล้วบ่ โอเค
ตอนนี้เราก็มีถ้ามีกำแพงแล้วเราก็สบายใจไปเปาะหนึ่งเนาะเราก็ไม่ต้องอ่า เดินรอบกำแพงก็ได้แต่นี่นะ อ่าเอาคนละมุมเลยกำแพงนะ
เราเฝ้าคนละมันมีสี่มุมแล้วก็
<laughs> อ่า
อ้าว
เออ
คนละมุมใช่ไหมคะ
เสือ
คลิปนี้น่าจะติดเหลืองนะครับ ติดเหลืองแน่ๆเลยเพราะว่าลุงใส่เสื้อเหลืองอ่ะ
โอ้ยลุงจิมมี่
อ้าว โอ้ขนมจีนเหรอถ่ายขนมจีนไว้หน่อย ถ่ายหน่อยนะขนมจีนขนมจีนขนมจีนถ่ายหน่อย โอ้ยถ่ายแต่ขนมจีนไว้
พ่ออยู่นู่น เอาเอาไปให้ให้ให้แม่
ผมมาไหว้
ซ่อมได้ป่ะล่ะ
อันนี้ไม่ใช่ต้นไม้นี่เราเอามาปลูกเองอ่ามันไม่ได้ขึ้นตามธรรมชาติเราทำได้อะไรก็ได้
ต้นจะใด
อันนี้ก็ ต้นจันผา
บอก
เออ
มาถึงไหนล่ะครับจะจะก่อถึงไหน
เก้าเมตรครับ
ถ้าตัดแล้วมันจะเป็นประเด็นอีกบอก
เอาเอาออกบ่ล่ะ
เหรอ
ก็ความโลกก็ได้ครับ
เออขวางรถเดี๋ยวตัดเขา
อืม
เอาเสาลงนี่ก็ได้
จะว่าเราไปทำร้ายอีก
ละ
เขาเว้นเขาได้เออมันเป็นสี่เหลี่ยมได้
ก็เอาเสาสองเสาอะไร
จะมาเป็นประเด็นอีกละ ยิ่งชุนอีหยังก็บ่ได้อีก
หายชูอย่างจะก็ดูเขตทาง
อืม
วัดจากกลางถนนเด้อเก้า
มามาแล้วเก้าเมตรอยู่ตรงนี้ครับ
ครับอ่าประมาณนี้แหละ
จากเนี่ยจากกลาง
โอ้เก้าเมตรอยู่ตรงนี้โอ้ยพอดีต้นพอดีเลย
มันเล่นก็จากกลาง
อืม
ตรงนี้ก็เหลือสี่เหลี่ยมไว้ก็ได้เหรอเนาะ
เออ
มันจะพอดีกับเสาตรงนี้พอดี
เออ
เก้าเมตร
อืม
โอ้แสดงว่าไอ้ไอ้แดนเฮานะมันมันพอดีแล้ว
อ่า
โอเคครับสรุปแล้วก็มี
นะคะมัน
เอฟ ซี นะครับจะทำกำแพงให้ลุงนะครับกำลังจะทำกำแพงให้นะครับเอ่อมีงบประมาณไม่อั้นนะครับมีงบประมาณไม่อั้นนะครับ
กลาง
ก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี
ไปลุย
ใจดีท่านนั้นด้วยนะครับ โอเคนะครับ
สั่งของเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหนี่ครับ
ผู้ใหญ่เขาดูอยู่ป่ะ
ดูค่ะ
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ
ค่ะ นี่ก็คือความจริงใจของคุณลุงนะคะคุณแม่นะคะ
อืมครับ
ที่จริงแล้วเขาก็ไม่อยากที่จะรับเท่าไหร่แต่พอลลี่ยัดเยียดเนาะ <laughs> นะคะ
ครับ โอเค
ก็คืออยากให้อยู่แบบปลอดภัยเนาะมันรู้สึกว่ามันมันมัน
ครับ
อืม
ไม่ไม่ไม่ปลอดภัยอ่ะมันเป็นอย่างนี้มันแบบใครเข้าออกยังไงก็ได้นะก็เลย
ใช่
ครับสำหรับ
พอลลี่ก็เลยอยากสนับสนับสนุนเออก็เลยเสนอคุณแม่คุณแม่ก็เล็งเห็นเออถึงความสำคัญตรงนี้ก็เลยให้พอลลี่กับพี่ต้ามาจัดให้ เอาไปเลยไม่อั้นนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีหลายรอบแล้วนะคนช่วย
ช่วย ช่วยทุกคนค่ะถ้าเอ่อท่านดูทุกคนนะคะดูทุกช่องนะคะถ้าใครทำดีเดี๋ยวท่านก็จะโทรหาคุณแม่
เหรอ โอ้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับของช่องป้าคำใสก๊กก๊อก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ช่วยกัน